เป๊กก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาอะไรกับเป๊กอะเคลียร์กันจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะก็ไม่ได้คุยแต่เป๊กอะ รู้สึกว่าเหมือนโดนคุกคามตลอดคือจ่อแบบ
มาขู่
โทรมาขู่ ว่าจะอย่างงู้นจะอย่างนี้อยู่ตลอดจนเป๊กรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่จบมันเหมือน after shock อะแล้วเป๊กก็เลยรู้สึกว่าเหมือนอยู่อย่างระแวงอะที่บ้านเป๊กอะ security อะหนาแน่นมากนะคะแต่เป๊กอะกลัวจนต้องเอาตำรวจมาติดกล่องแดงที่บ้านเพราะว่าเขารู้รหัสรู้ทุกอย่างรู้กล้องวงจรปิดรู้พยายามจะแฮ็กไอคาวเป๊กมาเพื่อจะเจาะระบบคีย์การ์ดประตูหรืออะไรเป๊กกลายเป็นระแวงคือกลัวอยู่ในบ้านตัวเองแล้วเป๊กก็อย่างกลัว
ณวันที่ตัดสินใจแยกทางกันนะคะ มีข้อตกลงอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรไหมว่า
ไม่ได้ทำอะค่ะหนู
จบแบบไหน
ไม่ได้ทำอะค่ะหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะโดนแว้งขนาดนี้หนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าหนูก็คิดว่าระหว่างทาง ที่ คบกันนะคะ หนูก็เต็มที่มากๆกับเรื่องการใช้จ่ายหรืออะไรพ่อแม่เขาตั้งแต่ที่คบกับหนูก็ไม่ต้องทำงานเลยหนูดูแลให้หมด เงินเดือนเขาก็มีเงินปันผล3 ปีครั้งก็มีมันก็น่าจะจบกันโอเคแล้วเพราะเธอเองก็ มีแฟนใหม่แล้วมีลูกแล้วก็น่าจะโอเคหนูไม่ได้ระวังตัวเลยค่ะตรงนี้หนูไม่คิดเลยว่าจะเป็นขนาดนี้
ณวันที่แยกกันนะคะแบบเขามี เริ่มมีเรื่องพูดเรื่องเงินตั้งแต่ตอนนั้นไหมว่าเขาขอส่วนไหนบ้าง
ไม่มีพูดค่ะ ไม่มีขอส่วนไหนเลยค่ะเขาบอกว่าเขาอะรู้ตัวว่าเขาผิดเขาไม่เอาอะไรเลยเขาเอาไปเท่าที่เขาได้ไปแล้วเขาไม่เอาอะไรหลังจากนี้เขาไม่เอาอะไรเลย